สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ ViewFinder Review และวันนี้เราจะมารีวิวภาพยนตร์เรื่องเทอม 3 กันครับ เทอม 3 ทุกคนรู้ดีมันคือหนังผีในชุด มหาลัยสยองขวัญ Haunted University ครับ ซึ่งเขาทำมาต่อเนื่องเนี่ยเป็นตอนที่ 3 แล้ว ผมดูทุกตอนครับ ตั้งแต่เทอม 1 เทอม 1ก็ไม่ได้เรียกเทอม 1 นะ เทอม 1 เขาเรียกมหาลัยสยองขวัญ ผมจำได้ครับคล้ายครับคลานะ ว่าเทอม 1 มันมี ป๊อกป๊อกคลืด ผมจำได้ คุณเป้ยปานวาดเล่นความสยองที่เคยได้ฟังมันกำลังจะมาให้เห็น ในขณะที่ตามมาด้วย เทอม 2 สยองขวัญ เทอม 2 สยองขวัญนี่ มีเตียงซีอะไรเงี้ยฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะเนี่ยซึ่งอันเนี้ยพูดแบบนี้ได้เลย เนี่ยคือปัญหาของมหาลัยสยองขวัญครับ ถามว่าตอนดูพอไปได้ไหมพอไปได้ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับก็ดูแบบโอ้เหรอโอ้ตื่นเต้นดิโอ้นี่เคยรู้ว่าเรื่องนี้เคยได้ยินแวบๆนะโอ้ประมาณนี้เขาตีความแบบนี้โอ้เขาเล่าแบบนี้คือเขาไม่ได้เอาเรื่องตำนานที่เราเคยได้ยินกันในรั้วมหาวิทยาลัยเนี่ยเอามา ถ่ายทอดแบบเป็นเรื่องนั้นแบบตรงๆตรงไปตรงมาแบบตรงๆนะครับเขาเอาเรื่องตำนานเหล่านั้นมาเขียนใหม่แล้วก็ใส่เรื่องของตัวละครแล้วต้องเจอกับเหตุการณ์ที่เป็นตำนานเหล่านั้นในยุคปัจจุบันอะไรแบบนั้นมากกว่าครับ นั่นคือวิธีการทำเขาแต่ว่าปัญหาที่ผมบอกเนี่ย ย้อนกลับไปตอนพูดถึงเมื่อกี้เลยครับว่าอันเทอมหนึ่งไอ้มหาลัยสยองขวัญคือมีป๊อกป๊อกคืดแล้วก็ อันอื่นจำไม่ได้เลย เทอมสองสยองขวัญมี ที่เป็นรับน้องแล้วมีน้องมิวสิกเล่นแล้วมีผีห้อยอยู่ข้างบน แต่มันชื่อตอนอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วแล้วก็มีเตียงซี แล้วก็ อะไรอีกสักอันตึกวิทย์เก่ามั้งที่เป็นตลกตลกมันจำยังไงนี่คือปัญหาครับมันจำไม่ได้ครับ มันพอดูได้แต่มันไม่น่าประทับใจครับมันจำอะไรไม่ได้เลย นั่นทำให้ ผมคิดหนักมากครับในการตัดสินใจว่าจะดูดีไหมเนี่ยไอ้เทอม3เนี่ย เพราะว่าถ้ามันมาอีหลอบเดิมนะครับมันก็เฉยๆนะฮะมันก็พูดถึงยากด้วยนะ คือมันไม่ได้ว่าดูแล้วไม่สนุกจะรู้สึกว่าเสียเวลาเลยผมไม่มีปัญหานะครับ ผมจะมีปัญหาเวลา หนังมันจืดมากๆนะครับ แล้วมันทำคลิปไงวะ <laughs> ไม่มีอะไรพูดถึงเลยครับมันไม่รู้อะไรไม่มีอะไรประทับใจหรือไม่มีอะไรห่วยจะควรจะเอามานั่งด่ากันเลยกลัวเสียเวลาแล้วผมก็เลยบอกกับทุกคนผมเข้าไปด้วยความรู้สึกแบบนี้เลยครับว่าเอางี้ละกัน ถ้าดูเทอม3นะถ้าไม่สนุกนะ เดี๋ยวทำคลิปด่าแม่งให้เช็ดเม็ดเลยเอาแบบให้มันแบบว่าให้มันรู้กันว่าทำคลิปแบบว่าหนังไม่สนุกแล้วเราควรจะทำคลิปแบบไหนเนี่ยมึงดูเดี๋ยวกูจะทำให้ดูเอางั้นเลยแล้วจะไปอัพคลิปเอาไว้ใน Membership ให้ Membership Viewfinder Membership เขาได้ดูกัน ก็เลยโอเคมีทางออกแล้วไปดูถ้าไม่ดีก็ได้งานอยู่ดีถ้าดีก็นี่ไงได้มาอยู่ตรงนี้คลิปได้ public <laughs> ดังนั้นณจุดนี้นะครับที่ทุกคนเห็นคลิป play อยู่ขณะนี้แล้วสถานะของคลิปมันเป็นสาธารณะเนี่ยแสดงว่าอะไรแสดงว่าเทอม3ใช้ได้ครับใช้ได้ ผมโพสต์ทันทีหลังจากที่ออกมาจากโรงภาพยนตร์เรื่องเทอม3นะครับว่าเทอม3คือเทอมที่สนุกที่สุด เทอม3ประกอบไปด้วยเรื่องทั้งหมด3เรื่องนะครับตามขนบของมหาลัยสยองขวัญแล้วครับเขาไม่ทำเยอะเขาไม่ทำ5เรื่อง8เรื่องเขาทำ3เรื่องเรื่องละประมาณ 30-40 นาทีให้มันมีพื้นที่ในการเล่าอันประกอบไปด้วยเรื่อง ขบวนแห่ไร้หัวนะขบวนแห่ไร้หัวตามมาด้วยพี่เทคแล้วก็จบด้วยเรื่อง สารล่องหน นะผมบอกแบบนี้ก่อนว่า ทั้งหมด3เรื่องเนี่ยโอเคที่ต้องมีปัญหากับผมนะฮะคนเดียวคนอื่นผมไม่รู้ยังไงแต่ตั้งแต่ดูตัวอย่างอันที่ผมมีปัญหาด้วยที่สุดคือสารล่องหน ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยผมโทษ GTH ที่ทำสูตรนี้เอาไว้ว่าไอ้หนังเขาเรียกว่าไทย Horror Anthology Film เนี่ยหนังผีที่เป็นชุดๆของไทยแบบเนี้ยไอ้แบบ4แพร่ง5แพร่งตี3เทอม2เทอม3อะไรแบบเนี้ยที่มันเป็นเรื่องเดียวแต่มีเรื่องย่อยๆอยู่ในนั้นเยอะๆแล้วเป็นหนังผีเนี่ย ไอ้ GTH มันทำเอาไว้ GTH เขาทำเอาไว้ครับใน4แพร่งคือผีผีผีแล้วต้องมีตลก หลังจากนั้นเขาก็เลยผีผีผีแล้วก็มีตลกกันตลอดเลยครับพี่พศทำ ตายโหง ตายโหงหรือตายโหงตายเฮี้ยนเนี่ยก็เป็นผีน่ากลัวผีผีแล้วมีตลกสักตอนหนึ่ง ไม่ผิดครับแต่ไม่ชอบ ผมรู้สึกว่าผีก็ผีไปนะทำตามเหมาะสมอ่ะอย่าไปสูตรมากเลยว่าคือ ถ้าคิดถึงแต่น่ากลัวออกก็ทำแต่น่ากลัวก็ได้ถ้าคิดว่ามีตลกก็ให้ทำตลกคือ แต่มันไม่ใช่นะครับผมรู้ผมว่าผมเดาไม่ผิดว่ามันต้องอยู่ ในแผนเลยว่ามันต้องผีผีผีแล้วก็มีผีตลกสักอันหนึ่งซึ่งผมอคติผมพูดแบบนี้ได้เลยผมอคติตั้งแต่ต้นว่าทำไมก็ต้องอยู่ในสูตรนี้กันวะมันจะไปทางอื่นไม่ได้แล้วเหรอพอจะเป็น anthology เนี่ยเป็นหนังผี anthology ไทยแบบเนี้ย มันก็จะต้องเป็นผีผีแล้วก็มีผีตลกอันหนึ่งอย่างเงี้ยเหรอ มัน พยายามเกินไปครับดังนั้นขีด กากบาทเอาไว้หนึ่งก่อนว่า อีสานล่องหนผมไม่ซื้อ ซื้อที่สุดแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะพอน่าสนใจไม่เกี่ยวกับว่าตัวเองจบมช.นะครับแต่รู้สึกว่าน่าจะมีของก็คือขบวนแห่ไร้หัว ตามความรู้สึกผมอะตอนแรกผมนึกว่าขบวนแห่ไร้หัวเนี่ยจะเป็นเรื่องสุดท้ายที่อยู่ในเซตนั้นเพราะมันดูมีทรงมันดูมีฟอร์มเพราะอะไร เพราะว่าในเทอม3เนี่ย มันประกอบไปด้วย3เรื่องถูกไหมครับ จริงๆมันมีปัญหามาตั้งแต่เทอม2แล้วล่ะ คือเรื่องผีที่เป็นตำนานที่มันดังพอที่มันอยู่ในมหาลัยเนี่ยมันเยอะไม่พอครับ เขาทำไป3เทอมทั้งหมด12เรื่องเนี่ย มีเรื่องดังและเรื่องที่เอ้ยเรื่องอะไรวะเหมือนไอ้ตึกวิทย์เทอมที่แล้วตึกวิทย์อันที่แล้วนะครับตึกวิทย์ไหนวะกูไม่เห็นเคยได้ยินเลย แบบนั้นอ่ะ มันเรื่องผีที่มันเป็นตำนานเฮี้ยนมันมีจำกัดครับแล้วมันดันมาแคบลงว่าต้องบอกว่าต้องเป็นเรื่องผีที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยอีกเนี่ย เขาจะไปเอาอะไรมามากมายเนี่ยป๊อกป๊อกคืดก็ใช้ไปแล้วลิฟต์แดงก็ใช้ไปแล้วเนี่ยสุดท้ายต้องวนมาใช้เนี่ย ไอ้ขบวนแห่ไร้หัวเนี่ยเอามาใช้เอามาใช้ ดังนั้น2เรื่องที่มีตะกอนอยู่คือขบวนแห่ไร้หัวเข้าใจว่าเป็นของไม่ใช่เข้าใจ ของมช.อันนี้เป็นเรื่องเล่าจากมช.ซึ่งตอนผมเรียนผมไม่เคยได้ยินเลยนะฮะผมไม่ได้เรียนอย่างเดียวด้วยนะผมอยู่ในมช.มาตั้งแต่เกิดครับ <laughs> ผมไม่เคยได้ยินเลยครับผมไม่เคยได้ยินเรื่องนี้ผมไม่ได้ยินหลังจากที่จบมาแล้วเขาก็เล่ากันไอ้ป๊อกป๊อกคือเนี่ยได้ยินตั้งแต่เด็ก ได้ยินตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่อยู่บ้านพักอาจารย์ในมช.เลยเป็นเด็กประถมเนี่ยได้ยินพี่ๆเขาเล่ากันเขาพูดถึงกันป๊อก มันป๊อกอะไรคืออะไรผมทุกวันนี้ผมก็ยังไม่เก็ตนะครับโอเคแต่ อย่างไรก็ตาม มันมีตะกอนไอ้ขบวนแห่ไร้หัวมันมีตะกอนที่น่าสนใจอยู่เป็นทุนอยู่แล้ว หรือ ไอ้ศาลล่องหนนะศาลล่องหน จำไม่ผิดเข้าใจว่าน่าจะมอกรุงเทพนะเขาน่าจะหมายถึงมอกรุงเทพกัน อันนี้ก็มีตะกอน มีต้นทุนของตัวเอง แต่ไอ้ที่ไม่มี มันเป็นตำนานอะไรวะหรือเขียนใหม่คือไอ้ตอนพี่เทคครับ อคติผมว่าคติแปลกๆเอาไว้เนี่ยต้นแบบอันนี้ใช่ปะวะ ตกลงเขามีเรื่องแบบเขียนเองไว้ด้วยเหรออ๋อแต่ก็เข้าใจได้เรื่องผีคงหมดสต็อกเอางี้ไม่เป็นไร ก็คิดซะว่าเป็นธีมละกันเป็นเรื่องผีในรั้วมหาลัยแล้วก็ทีนี้ก็มันมาหาเรื่องตำนานไม่ได้แล้วก็เขียนเพิ่มละกัน เข้าใจได้ว่า เข้าใจแบบนี้เอาแบบนี้คิดพูดแบบนี้ดีกว่าเข้าใจแบบนี้ตอนก่อนไปดู เพราะว่าไม่เคยได้ยินไอ้เรื่องพี่ทงพี่เทคอะไรเนี่ยได้ยินแต่ศาลล่องหนกับขบวนแห่ไร้หัว ถามสำหรับใครไปดูมาแล้วนิดนึงฮะถามนะถามเรื่องเข้าช้านี่แหละผมไม่ถามเรื่องอะไรหรอกครับใครไปดูตี 3มาแล้วบอกผมทีไม่ใช่ตี 3สิ ใครไปดูเทอม3มาแล้วบอกผมทีผมเข้าไปถึงตอนที่ สองคนนะฮะไอ้ฮ่องเต้กับน้องก้อยเนี่ยเขาคุยกันที่อ่างเก็บน้ำ แล้วเขาคุยกันเรื่องปลอมเป็นแฟนเป็นอะไรอย่างเงี้ย ผมช้าไปนิดไหมฮะผมเข้าเลทไปเยอะไหม ผมไม่ได้ดูอะไรไปเยอะไหม ผมไม่ได้ดูเขาให้ตุ๊กตาให้อะไรกันผมไม่ได้ดูเลยผมโผล่ไปคือเขาคุยกันเรื่องนี้แล้วอะว่าแบบขอบคุณที่มาช่วยนะแล้วเราไม่ได้เป็นมาหลอกกันเป็นแฟนอะไรเงี้ยเขาคุยกันที่อ่างเก็บน้ำนะครับก่อนที่จะตัดไปที่บริเวณที่เขาทำกิจกรรมที่ทำแบบทำวาดรูปแล้วก็ทำไอ้ขบวนแห่เกี้ยวอะไรอย่างนั้นอะ ผมหายไปเยอะไหมครับ คือผมไม่รู้ว่าหายไปเยอะไหมแต่ว่าในมุมของ ตัวเนื้อเรื่องเนี่ยผมรู้สึกผมไม่ได้พลาดอะไรนะฮะผมพอดูรู้เรื่องอยู่ เอาทีละเรื่องก่อน เอาทีละเรื่องสั้นๆ ขบวนแห่ไร้หัวผม แปลกๆนิดนึงแปลกๆไม่ได้ไม่ชอบก็พอดูได้ก็พอน่าสนใจดีโอ้โหมันจะลงเอยยังไงวะ ผมแปลกๆกับการตัดสินใจลงเอยนิดนึง ตกใจดีกว่าใช้คำนี้ดีกว่าตกใจว่าแบบเฮ้ยเหี้ยขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> มันดูแบบโอ้ยมันดูหนักนะครับมันดูหนักมันดูหนักอึ้งมันดูหนักอึ้งแต่ตลอดระยะทางมา ติดนิดๆติดนิดๆเรื่องตรรกะแบบงงๆเรื่องแบบไปขอเรื่องทุนกับเจ้านางแล้วเจ้านางเฮี้ยนชิบเฮี้ยอะไรขนาดนั้นวะน่ะอะไรแบบเนี้ย มัน นิดนึงมันแต่มันจะชวนดูนะครับมันก็น่าติดตามแหละนักแสดงเขาก็เล่นดีอ่ะนักแสดงเขาก็เล่นดี มีอาจารย์ผมเล่นด้วย <laughs> มีอาจารย์โต้งเล่นด้วยอาจารย์มชเล่น ซึ่ง โดยรวมก็น่าสนใจครับแต่ว่าตรรกะของผีมันเฮี้ยนแล้วมันอะไรเงี้ยจน ด้วยความที่หลังมันลงเอยแบบ ค่อนข้างดุเนี่ย ผมก็เลยรู้สึกไม่ค่อยซื้อตรรกะมันครับ ดังนั้นถ้าจะให้คะแนนเนี่ยผมให้ทีละเรื่องดีกว่านะเพราะว่าอันนี้มันแยกกันมันแยกกันมันไม่ได้มาแบบว่าแต่ละเรื่องมันไม่ได้ว่ามันให้คะแนนรวมกันไม่ได้ ผมแยกทีละเรื่องดีกว่าดังนั้น ขบวนแห่ไร้หัวเนี่ย เต็ม10ผมให้สัก6แล้วกันครับ ก็เพลินๆนะเพลินๆอาจจะรู้สึกว่าส่วนตัวรู้สึกว่า อยากให้ดีกว่านี้สักนิดนึง อยากให้ดีกว่านี้สักนิดนึง ตามมาด้วย ตอนที่2ก็ไม่ได้รู้สึกแย่นะครับไม่รู้สึกแบบโอ้ตายแล้วขบวนแห่ไร้หัวชิบหายกูต้องอยู่อย่างนี้กับอีก2เรื่องเหรอวะเนี่ยไม่ขนาดนั้นก็รู้สึกว่าโอ้ก็สนุกดีเหมือนดูพวกอะไรอ่ะเหมือนดูพวก Amazing Story หรือว่าดูไม่ได้หมายถึงคุณภาพนะครับแต่หมายถึงลักษณะเรื่องมันนะ ผมว่าพล็อตมันเหมือนดูอ่านการ์ตูนเล่มบาทอย่างนั้นนะฮะอ่านการ์ตูนผีซึ่งสนุกดีอ่ะมันก็จบโหดดีแต่ตรรกะไอ้ผลอะไรพอมันกลายเป็นหนังแล้วเราก็จะต้องพยายามมีตรรกะกับมันนะฮะก็จะดูแปลกๆนิดนึง ช่างมันแต่ช่างมันก็ enjoy กับการติดตามเนื้อเรื่องให้6เต็ม10ได้ ตามมาด้วยเรื่องพี่เทค ไอ้พี่เทคเนี่ยอย่างที่บอกผมแปลกๆตั้งแต่ต้นผมรู้สึกมันแบบยังไงวะ มันคืออะไรคือเรื่องมันคืออะไรผมยังไม่แน่ใจเลยผมอ่านตัวเรื่องย่อมันว่ามันเป็นเรื่องพี่เทคปริศนาแล้วมัน ส่วนตัวผมรู้สึกว่าแบบมันจะปริศนาแล้วจะมีผีมันจะไปอยู่ตรงไหนวะคือมันไม่ชัดนะครับมันไม่ชัดเหมือน2อันแรกอะ จนเรื่องมันก็ดำเนินไปเรื่อยๆคือมันเปิดตัวก็น่าสนใจแล้วนะคือไอตอนพี่เทคเนี่ยมันเปิดตัวด้วยการให้เราเห็นบนอาคารร้างๆอาคารหนึ่งแล้วก็มีใครก็ไม่รู้เดิน เดินเงี้ยฮะเดินเงี้ย แล้วก็แบบกระปกกระเปรี้ยแล้วก็ตัดไป เป็น นักศึกษารุ่นพี่เขาแบบว่ามึงมาจับน้องเทคกัน ร่วมกิจกรรมเนี่ยรุ่นพี่เขาคิดมาอย่างยาวนานเพื่อสานสัมพันธ์ระหว่างพี่รุ่นพี่และรุ่นน้องก็ว่ากันไปตามเรื่องนะครับแล้วก็นำไปสู่เรื่องราวต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นระหว่าง2ตัวละครนี้ น้องชื่อไอ้ซันนะผมจำได้ไอ้ซัน ตัวละครพี่ผมชื่ออะไรไม่ได้ ชื่ออะไรผมจำไม่ได้แล้วพี่อะไรวะพี่นนท์ไม่ใช่ไม่ช่างมันเถอะ จำไม่ได้ เพราะมีปัญหากันนิดหน่อยเพราะว่าไอ้ตัวละครรุ่นพี่มันไม่ค่อยซื้อกิจกรรมพี่เทคนี้ฮะในขณะที่รุ่นน้องก็ดูศรัทธาแล้วก็ดู อินกับกิจกรรมคณะพอสมควรดูอินกับกิจกรรมคณะพอสมควรแล้วก็นำไปสู่เรื่องราวต่างๆนานามากมายครับ จากที่รู้สึกว่าพี่เทคเนี่ยดูไม่ค่อยมีต้นทุนในความเป็นเรื่องเล่าสยองขวัญในรั้วมหาลัยสักเท่าไหร่ แต่กลับกลายมาพอทำมาเป็นหนังแล้วเนี่ย ผมว่าไอ้พี่เทคนี่สนุกดีครับเพราะว่า มันมีการสลับไปสลับมากับเหตุการณ์ที่เป็นปริศนาในอดีตกับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบัน แล้วสงสัยผมชอบหนังผีแบบนี้ครับแบบคุมเครือหน่อย พี่เทคเลือกจะไปทางนั้นครับเลือกจะ ผมว่าผู้กำกับตัดสินใจถูกที่แบบแต่ไม่รู้ถูกกับคนอื่นหรือเปล่านะผมบอกแบบนี้นะถูกกับผมนะ สำหรับผมอะผมว่าแบบนี้ถูกคือ <coughs> ตัดสินใจคือมันมีการไป ตัวละครมันมีการไปตามหาว่าเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แล้วก็เหมือนหนังขนมหนังผีปกตินะครับไปเจอว่า อดีตพี่คนนี้ทำเหตุนี้แล้วมีอย่างนี้เกิดขึ้น แล้วก็เป็นการเฉลยให้เรารู้ว่าผีคือตัวผีมันคืออะไรนั่นแหละครับ แต่หนังเลือกที่จะไม่ตัดให้เราเห็นฉากในอดีตอันนั้นแบบตรงไปตรงมาครับ ผมว่าอันนี้น่าสนใจอันนี้น่าสนใจความคลุมเครือนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจครับหนังเลือกที่จะ ให้จิ๊กซอว์เราไม่ครบชิ้นนะครับให้เราประกอบเอาเองอ่ะเราเห็นว่ามี ไอ้คนที่แบบ เขาไม่สรุปให้เรานะครับแต่ก็เข้าใจได้ว่ามันเป็นใคร แล้วรุ่นพี่ที่มันเป็นผีเนี่ยทำไมมันเป็นแบบนั้นเขาก็ไม่ได้บอกกับเราชัดเจนนะฮะแต่เขาก็ เหมือนกับหินให้กับเรานิดหน่อยโดยเฉพาะตอนจบ นี่ยิ่งไม่เคลียร์ใหญ่เลยครับจบเนี่ยถ้าใครดูแล้วต้องคุยกันนะ <laughs> ว่าตกลงมันยังไงกันแน่ซึ่งผมชอบผมดันชอบอะไรแบบนี้อาจจะติดเรื่อง production design ของไอตอนพี่เทคนิดหน่อยไอ ผมไม่ค่อยชอบชุด ผมไม่ได้แคปภาพมาให้ดูนะมันมีชุดที่เป็นขอลองหานี่นะมีไหม มันมีชุดที่เป็นชุด ประหลาดประหลาดนะฮะที่เป็นเหมือนชุดผีของตอนพี่เทคอะที่เป็นหน้ากากแล้วลูกตาแดงๆอะ ผมแปลกๆผมรู้สึกเอ้ยมัน ไม่ค่อยเข้ายังไงก็ไม่รู้อะไม่ค่อยเข้ายังไงก็ไม่รู้อะแต่อย่างไรก็ตามมันก็ชวนติดตามดีครับดังนั้นพี่เทคผมให้ได้7เต็ม10เลยสนุกดี ไอย้อนกลับไปเมื่อกี้นิดนึงนะไอขบวนแห่ไล่หัวเนี่ย ส่วนตัวผมว่าถ้ายาวกว่านี้ได้แล้วมีพื้นที่ในการเล่าอะไรให้มันแบบมันไม่ต้องกระชับขนาดนี้เนี่ยมันมีกว้างๆให้มันได้มีโอกาสเล่าเรื่องขยายความอะไรหน่อยเนี่ยอาจจะสนุกกว่านี้นะย้อนกลับไปนิดนึงลืมพูดอันนี้ไป สุดท้าย ศาลล่องหน อันนี้เอาตลกเลยครับ เอาตลกเลย เป็นอย่างที่คิดไหม ไม่แย่อย่างที่คิดนะพูดแบบนี้ได้เลย ผมเองผมไม่ได้ enjoy ไอ้ตลกผีแล้วมีตลกอยู่แบบที่เขาทำคนกองคนกลาง แล้วก็หลังจากนั้นเรื่อยมามากนักตั้งแต่ต้นอยู่แล้วครับ ตั้งแต่คนกลางแล้วล่ะผมประมาณนึงก็สนุกไว้ก็สนุกดีอ่ะมันมีการพูดถึงหนังนู่นหนังนี่อะไรก็ตลกดีแต่ว่า โอ้หลังๆพอเยอะๆเข้ามันแปลกๆฮะมันแปลกๆ แต่อันนี้มันไม่ที่บอกว่าไม่ขนาดนั้นเนี่ยคิดว่ามันเป็นเพราะว่ามัน ไอตัวเรื่องศาลล่องหนเนี่ย มันพอจะมีพล็อตของมันอยู่บ้างครับมันพอจะมีพล็อตของมันอยู่บ้าง เพราะว่า ตัวละครสองตัวละครเนี่ยทางซ้ายเนี่ยคุณน้องแพรวาใช่ไหมกับน้องผู้ชายคนเนี่ย ผมประทานโทษนะผมจำชื่อดาราไม่ค่อยได้ เขาเป็นตัวดำเนินเรื่องหลัก แล้วมีปัญหาเพราะว่าไอเด็กผู้ชายมันไปเอาศาลมันไปน้องผู้หญิงเขาอยากได้พวงมาลัยมากเพราะว่ามันมีคณะมันมีกิจกรรมคณะแล้วต้องแขวนไอ้พวงมาลัยแล้วเธอไม่มีพวงมาลัยเลยนะครับเธอก็อยากได้พวงมาลัยเธอก็แบบกดดันให้เพื่อนไปหาไอ้ที่นี่ก็ไปเอาพวงมาลัยที่ศาลมา แล้วก็พอคล้องไปก็มีปัญหานะเจอผีเจอสางแต่ว่ามันก็มี plot twist นะครับว่าผีมาทำไมอะไรแบบเนี้ยซึ่งก็น่าสนใจดีน่าสนใจดีอาจจะแอบน่ากลัวน้อยไปนิดหนึ่งฮะเพราะว่ามันพยายามจะไปทางตลกแต่สุดท้ายก็ไปไอเรื่องปมว่าสุดท้ายความลับเรื่องของศาลที่มันล่องหนไปล่องหนมาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย ผมว่ามัน เขาก็พยายามคิดดีครับเขาพยายามคิดดี หนังโดยรวมแล้วไม่ค่อยมีอะไรให้ตกใจครับแต่ตลก คนตลกเขาก็ตลกแหละครับก็เห็นในโรงเขาก็ตลกกันดีดังนั้นศาลล่องหนผมให้ได้ ประมาณ 5ดีไหมใกล้ๆกับไอ้ขบวนแห่ไร้หัว5 เต็ม 10ไหม นั่นคือคะแนนของแต่ละเรื่องนะครับแต่ หลังจากดูจบแล้ว ประเด็นหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าคือถ้าดูคะแนน คุณผู้ฟังอาจจะรู้สึกว่าพี่ไม่ได้ชอบมากมาย ใช่ฮะถ้าแยกเป็นชิ้นๆนะพูดแบบนี้ดีกว่า ถ้าแยกเป็นชิ้นๆเป็นตอนๆเนี่ยมันก็จะประมาณนี้แหละครับเพราะแต่ละตอนก็มีพล็อตในแบบที่ น่าสนใจบ้างไม่น่าสนใจบ้างตามแต่ของตัวเองไปครับแต่ อันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า รู้สึกสนใจแล้วก็รู้สึกว่า น่าพูดถึงดีสำหรับหนังเรื่องเทอม3ก็คือการที่หนังเรื่องนี้สุดท้ายแล้วเขาไม่ได้เพียงแต่หยิบเอาธีมเรื่องของเรื่องสยองขวัญในมหาวิทยาลัยมาสร้างเป็นหนังอย่างเดียวครับ ในหนัง Haunted University ภาคที่3เนี่ย ถึงมันจะมี3เรื่อง และเป็นหนังผีที่เป็นตำนานในมหาวิทยาลัย3อันเลยเนี่ย แต่ความน่าสนใจของมันคือ คนสร้างเขามีการ ทำให้เรื่องทั้งหมดมันอยู่ในธีมเดียวกันครับ ธีมเดียวกันยังไง ถ้าใครไปดูมาแล้วน่าจะสังเกตแล้วเห็นได้อย่างชัดเจนว่า เรื่องทั้ง3เรื่องเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนักศึกษาคณะเดียวครับ นั่นก็คือคณะศิลปกรรม ถ้าเป็นฝั่งของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็น่าจะเข้าใจได้ว่าเด็กพวกนี้ก็คือเด็กวิจิตรศิลป์แล้วครับ มีภาคตอนที่1มีการทำขบวนแห่ จะทำที่สิทธิ์จะทำส่งฝึกงาน ทำโครงร่างของเสลี่ยงแบกในแบบของ ศิลปะล้านนาอะไรแบบนั้นเลย ทำ อยู่วิจิตรศิลป์แน่นอนศิลปะไทย มาตอนที่2ไอพี่เทคก็ วาดรูปฮะเด็กมันก็วาดรูปสีน้ำมันตั้งแต่ต้นนะครับมีการอ่านหนังสือศิลปะประวัติศาสตร์ศิลป์ มีการขอประวัติศาสตร์ศิลป์โกธิกจากรุ่นพี่อะไรแบบนี้นั้นก็เป็นเด็กศิลปะเหมือนกัน หรือไอตอนสุดท้าย งานกิจกรรมก็เป็นงานกิจกรรม ของคณะศิลปกรรมครับเป็นงานลูกทุ่งศิลปกรรมคล้ายๆถ้าใครอยู่มช.น่าจะทราบดีคล้ายๆ ลูกทุ่งวิจิตรศิลป์วิจิตรศิลป์คณะวิจิตรศิลป์มช.ก็จะมีกิจกรรมประจำปีก็คือลูกทุ่งวิจิตรศิลป์ ธีมของการมันอันนี้ทำให้เห็นว่าตัวคนทำดูมีความตั้งใจครับ ที่อยากจะมีการคุมธีมอะไรบางอย่างผมไม่ได้บอกว่าการใช้เรื่องราวที่เล่าจากนักศึกษาคณะเดียวกันเป็นการคุมธีมนะครับไม่ใช่แต่ธีมที่ผมหมายถึงเนี่ยมหาลัยสยองขวัญดูไปดูมามันเป็นการพยายามถ่ายทอด เรื่อง ความเชื่อและพิธีกรรมที่เกิดขึ้น ในสมัยมหาวิทยาลัยครับ พูดแค่นี้อาจจะฟังแล้วไม่เข้าใจแต่ใครที่ผ่านชีวิตในมหาวิทยาลัยมาอาจจะพอเข้าใจเรื่องนี้ได้ครับว่า ชีวิตในมหาวิทยาลัยเนี่ย มันจะมีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจคือจริงๆเด็กมหาลัยไม่ได้โตมากครับอายุไม่ได้มากเป็นเพิ่งจะจบม.ปลาย รุ่นแก่สุดปี4หรือว่าอาจจะเรียนไม่จบไปต่อไปปี5ปี6ก็ตามก็ยังไม่แก่มากครับก็อยู่20นิดๆนั่นแหละ แต่เขาอยู่กันแบบเป็นสังคมปิดอยู่ในมหาวิทยาลัย มีลำดับขั้นอย่างชัดเจนมีรุ่นพี่มีรุ่นน้องมีปีแก่ปีเก่าปีเด็กรุ่นใหม่ปีหนึ่งเข้ามา แล้วมีอาจารย์อยู่ห่างๆไม่ได้เกี่ยวกับกิจกรรมเหล่านี้เลย ดังนั้น การอยู่รวมกันของมนุษย์มหาวิทยาลัยเนี่ย มันจะเกิดความสัมพันธ์แปลกๆขึ้นบางอย่างครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งความสัมพันธ์เชิงวิชาโดยเฉพาะอย่างยิ่งความสัมพันธ์ เชิงพิธีกรรม คำว่าความสัมพันธ์เชิงพิธีกรรมคืออะไรคือเขามักจะมีการสร้างพิธีกรรมต่างๆนานาขึ้นมาแล้วก็สร้างความเชื่อในกลุ่มกันขึ้นมา ในแบบไม่ได้เป็นแบบแค่กิจกรรมสันทนาการนะครับเขาสร้างกิจกรรมที่มีความเชื่อที่เป็นความเชื่อมากๆนะครับที่มีความศักดิ์สิทธิ์ปนอยู่ในนั้นกิจกรรมนี้ถ่ายทอดมาตั้งแต่รุ่นพี่รุ่นน้องกิจกรรมนี้ถ่ายทอดมาตั้งแต่รุ่นเก่าดึกดำบรรพ์เราทำเพื่อบวงสรวงดวงวิญญาณของคนในสายงานวิชาชีพนี้ให้สืบต่อไป อายะอายังอลังการครับมีงานบายศรีมีงานต่างๆนานาที่ดูเป็นงานพิธีกรรมมากๆนะครับที่เกิดขึ้นระหว่างคนที่เป็นนักศึกษาด้วยกันรุ่นพี่กับรุ่นน้อง แล้วพิธีกรรม งานพิธีกรรมเหล่านี้ที่เกิดขึ้นในรั้วมหาลัยเนี่ย ก็มักจะถูกทรีตให้มันศักดิ์สิทธิ์มากครับ สำคัญมากศักดิ์สิทธิ์มากไม่มาไม่ได้ไม่มาถือว่าบลาบลาบลา เอาที่ผมรู้จักมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มีหมดแล้วฮะงานรับน้องพี่เทคสายรหัส ขึ้นดอย สำคัญหมดครับคณะต่างๆก็จะมีปลีกย่อยไปอีกต่างๆนานามากมายพิธีจุดเทียนแห่โคมอะไรเยอะแยะครับ ซึ่งเกิดขึ้นในรั้วมหาวิทยาลัยทั้งนั้น แล้ว คนนอกที่มองเข้าไปที่เป็นตัวโตก็จะรู้สึกแบบไม่ค่อยอะไรแต่เด็กเขาอินมากครับ เขาอินมากแล้วเขาก็รู้สึกว่าเรื่องเหล่านั้นสำคัญมาก มหาวิทยาลัยสยองขวัญภาคนี้เนี่ยไอเทอม3อยู่ในธีมนี้เลยครับ ธีมพิธีกรรมของเด็กมหาลัยที่รู้สึกแบบ ชีวิตช่วงนั้นมันเป็นยังไงก็ไม่รู้แต่เรื่องเหล่านี้มันสำคัญมาก ไม่ว่าจะเป็น การจัดขบวนแห่เสลี่ยงในหนัง ไอ้ขบวนแห่ไร้หัว ที่จะเป็นจะตายนะครับไอ้เต้ไอ้ฮ่องเต้พระเอกอ่ะ ก็ต้องทำขบวนแห่นี้ให้สำเร็จอ่ะ หรือไอ้พี่เทคนี่ยิ่งชัดเลยครับว่าโอ้มันมีรุ่นพี่จำนวนมากนะ ที่ตอนอยู่ในมหาลัยอ่ะโอ้โหทรีตกันเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ พิธีกรรมรับน้องของเขาสำคัญมาก คือผมไม่ค่อยรู้เรื่องเรื่องพวกนี้นะ ผมไม่สนใจ <laughs> เอาที่ผมต้องพูดแบบนี้ถ้าเพื่อนรุ่นเดียวกันหรือรุ่นพี่หรือรุ่นน้อง ได้ยินก็ไม่ต้องโกรธกันนะครับแต่ว่าผมไม่สนใจเรื่องพิธีกรรมเหล่านี้เลยแม้แต่น้อยตั้งแต่อยู่ในมหาลัยจะรู้สึก guilty นิดหน่อยเพราะว่ามันทำให้ไม่ได้ร่วมกิจกรรมแต่ผมไม่สนใจผมรู้สึกแบบโอ้ไม่ทำ ไร้สาระแล้วก็เดินห่างออกมาแต่เราจะเห็นว่ามีจำนวนมากที่เขา treat เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องสำคัญมากครับ แล้วเขาก็มันก็เหมือนตัวละครที่อยู่ในเรื่องนี้แหละหรือ ไอ้เรื่อง ขบวนแห่ไร้ขบวนไม่ใช่ขบวนแห่สิเรื่องไอ้ศาลล่องหนเนี่ยก็เช่นเดียวกันครับ ตัวละครน้องผู้หญิงอ่ะ ให้ความสำคัญกับ ฉันต้องมีมาลัย แกไปหามาลัยมา คือเด็กวัยรุ่นชีวิตมหาลัยมันอย่างนี้แหละ <laughs> ซึ่ง พอมันเป็นธีมแบบนี้มันยิ่งทำให้ภาพรวมของมหาลัยสยองขวัญมันดูน่าสนใจครับ ผมถึงบอกไงพอดูแยกเป็นชิ้นๆน่ะแต่มันก็ต้องวิจารณ์เป็นชิ้นๆนะครับเพราะหนังมันทำแยกเป็นเรื่องๆอ่ะความสนุกแต่ละเรื่องมันก็มีของใครของมันน่ะแต่ว่าพอทั้งหมดมันถูกมัดกันด้วยธีมแบบนี้ได้เนี่ย มันทำให้ทั้งหมดดูเคลื่อนไหวไปได้อย่างน่าสนใจครับ แล้วทำให้หนังชุดนี้ดูมีทิศทางมากยิ่งขึ้น กลับไปตอนต้นเนี่ยผมบอกตั้งแต่ต้นครับว่าโปรเจกต์มหาลัยสยองขวัญตั้งแต่ต้นน่ะดูตีบตันครับดูไปลำบาก เพราะว่าเรื่องผีในรั้วมหาลัยมันจำกัดครับมันไม่ได้มีเยอะแล้วมันจะไปเอาที่ไหนมาเล่านักหนา แล้วมันจะแต่งเอาได้เหรอถ้ากับคนไทยนะถ้าคุณจั่วขึ้นมาด้วยเรื่องที่มัน based on true story แล้วหลังจากนั้นคุณจะแต่งเรื่องเนี่ยจะดูเสี่ยงมากนะคนจะแบบทำไมไม่เอาเรื่องจริงเป็นเรื่องแต่งใช่ไหมเนี่ยอะไรแบบนี้มันจะดูงงๆครับ แต่ ไอเทอม3เนี่ยพิสูจน์ให้เราเห็นว่า อันที่เป็นเรื่องแต่งไม่สนุกเท่าไอ้ไม่ใช่เอาใหม่อันที่เป็นเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องจริงสิอันที่ based on ตำนานอ่ะไม่สนุกเท่าอันที่เป็นเรื่องแต่งครับ เพราะว่าไอ้ที่ based on ตำนานเนี่ยทั้งกระบวนแห่ไร้หัวแล้วก็ศาลล่องหนเนี่ยมันมีเรื่องที่เป็นตำนานที่คนรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วอยากเห็นมันปรากฏในหนัง ล็อกอยู่ว่ามันต้องเป็นแบบนี้ มันต้องมีขบวนต้องมีกังสะกองอย่างเงี้ยมันต้องมีแล้วมันก็ต้องมีความเชื่อต่างๆแล้วอันอื่นเขาก็มาแต่งเสริมเอาเพื่อที่มันเกิดเรื่องราว ดังนั้นมันมีกรอบบางอย่างอยู่ครับผิดกับไอ้พี่เทคไม่มีกรอบครับเขามีประเด็นอยากจะเล่าแล้วเขาก็เล่าได้อย่างอิสระสนุกครับ ผมว่าหลังจากนี้นะถ้าเขาอยากจะทำต่อนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะ work หรือเปล่านะครับแต่ผมสนับสนุนให้ คนทำเขาแต่งเรื่องใหม่ไปเลยครับ คุณจะไปประกวดเรื่องสั้นหรือคุณจะไปพยายามคัดเลือกให้มันเป็นกลายเป็นธีมเดียวกันภาคนี้เป็นมหาลัยสยองขวัญที่จะว่าด้วยเรื่องหอพักอย่างเดียวเลย แล้วก็ว่ากันแต่เรื่องที่เกิดในหอนะครับ อะไรแบบนั้นน่ะให้มันคุมธีมหรือว่าเหมือนกับไอ้ที่ว่ามาในภาคนี้ก็ได้มันน่าจะทำให้โปรเจกต์นี้น่าสนใจขึ้นแล้วก็ดูแต่ละเรื่องมีความเชื่อมโยงกันขึ้นครับและนี่แหละครับเรื่องราวของมหาลัยสยองขวัญ ภาคที่3ที่ใช้ชื่อว่าเทอม3จากผมจีน Viewfinder นะครับโดยรวมใครชอบดูหนังผีแบบเพลินๆดูในโรงดูได้เหมือนเดิมครับยังคงมาตรฐานอันนั้นครับหนังก็คงจะเป็นหนังยังคงเป็นหนังที่แบบดูได้ไม่ขัดเขินไม่เสียดายตังค์แต่ถามว่ามันจดจำอะไรได้มากมั้ยไอ้ภาคนี้ไม่แน่อาจจะจำได้ เพราะว่ามันมีธีมที่น่าสนใจนะครับนี่ก็คือทั้งหมดจาก Viewfinder Review กับเทอม3จากผมจีน Viewfinder นะครับคลิปหน้าจะกลับมาพร้อมกับหนังเรื่องอะไรอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง YouTube Channel Scoop Viewfinder เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วผมจีน Viewfinder ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ